ตอนนี้ก็ขุดมาเต็มหน้าบ้านแล้วจ้าหน้าบ้านแล้วจ้านี่กำลังล้างอยู่ ล้างแล้วก็แพ็คใส่ถุง แพ็คใส่ถุงกันเต็มเลยจ้า เต็มหน้าบ้านแล้วไปขุดอีก นี่ก็ประมาณ เป็นตันๆผลไม้ขุดอีกมาอีกก็สิเป็น เหลืออีกเป็นตันๆทุกมื้อนี้ก็แพ็คส่งแพ็คส่งนั่งเดียวจ้า
ดีแล้วท่านผู้ชมกะช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่ขุดมันอยู่เนาะนี่ก็คือล็อตสุดท้ายแล้วล่ะ ล็อตสุดท้ายล็อตที่แล้วก็ไปแล้ว อัน1ตันตอนนี้ก็คือประมาณ1ตันคือกันปลูกทั้งหมด2ไร่แต่ว่าขุดได้มาก็ประมาณไร่นึงที่เหลือก็เท่ากับตัดออกไปที่ว่าเพิ่นจมน้ำอยู่ก็บ่เอาขึ้นมาเนาะแต่ว่าหมู่นี้ทั้งโคกนี่ก็ บ่โดนน้ำดอก บ่โดนน้ำก็ได้อยู่ เนาะก็ตกเฉลี่ยแล้วอยู่ที่10บาท8บาท10บาทนี่นะท่านผู้ชม ก็ได้อยู่ที่ตันละประมาณ 8,000 บาทหรือว่า10,000 บาทนี่ล่ะ ก็ ถามว่า เฮ็ดยากเฮ็ดง่ายบ่ มันก็ ถ้าคนบ่หลายอิหยังบ่หลายก็ปลูกพอหมุนเวียนก็ได้ ถ้าคนบ่มีคนงานหลายถ้ามีคนงานหลายก็ปลูก ไว้กินไว้อยู่หรือว่าเอาไว้ขายเป็นรายวันก็ได้ท่านผู้ชมจ๋านี่เป็นขายเป็นรายเดือนเนาะ ก็หมุนเวียนกันไป พืชผสมผสาน ทุกอย่างของแม่ปอปาก็มีหลายๆอย่างผสมผสานกัน คุณยายเฮ็ดแหน่แม่ปอปาเฮ็ดแหน่ก็ผสมผสานกันไปอันนึงออกอันนึงเข้าแต่ว่าช่วงนี้ฝนมันตกก็น้ำเซลมันก็เลยเฮ็ดให้ เสียหายอยู่ดอกมันถ้าเรากู้แตะกอนพุ่นก็คงสิบ่เสียหาย เนาะอันนี้ก็ เสียหายไปครึ่งนึงคือกัน ก็บ่เป็นหยังก็เฮ็ดไปตามธรรมชาติมีแฮงเฮ็ดก็เฮ็ดไปบ่มีแฮงเฮ็ดเราก็หยุดไป แม่ปอปาว่านี่มื้อนี้ก็ต้องแพ็คทั้งวันทั้งคืนแพ็คอยู่คนเดียว ลางเที่ยเพิ่นก็มาซอยส่วนมากคุณยายไปวัดไปวาแม่ปอปาก็นั่งแพ็คอยู่คนเดียวฮอดดึกตื่นถึงคืนหิวนอนก็เข้านอนไปนี่ แพ็คไปก็พร้อมที่จะส่งเพิ่นล็อตสุดท้ายแล้วจ้ะล็อตนี้คือล็อตสุดท้ายจ้า
เออเด็กน้อยพี่หลังถือพี่หลังถือก่อน
นี่ เอ๋ โอ้โหเอ๋เลยเนี่ย นอนเอ๋
เอ๊ะพี่หลังเลี้ยงลูกค่ะเนี่ยนะคะ
โอ้โหนี่ลูกน้อยครับกำลังเกิดมาเพิ่งจะ
เพิ่งเกิดเพิ่งเกิด
โอ้โหหนวดเขาไม่ยอมโกนเลยไงโอ้โห
เหมือนคน เออเหมือนคนเลยเนาะ
จุกมาอย่างนี้หัวจุกเลยหัวจุกเลย
นี่
อันนี้แปลกนี่นะ
เนาะเว้
อ๋อน่องอย่างล่ำเลยกิโลนี่ตกเกิดมา4
อ
โลฝ่าแน่นอนเลยเนี่ย
คนน้อยคนน้อย
ผู้ชมเหรอ ผู้ชมให้ความคิดเห็นหน่อยว่าเป็นไงบ้างครับ
เออ
ในรูปร่างขนาดนี้
เนาะ
ดูด้านหลังครับเป็นไงโอ้โห
เหมือนคนเลยว้าย
นอนเอ๋นะ
หาเลขหาตัวเลขดิพี่หลังหาตัวเลขสิ
บ่ชอบหวยดอกหาตัวเลขดูพี่หลัง แต่บ่ชอบดอกหวย เพราะว่า บ่มักซื้อแต่ว่าเห็นอิหยังมานี่ก็หาตัวเลขหาตัวเลขดูมักซื้อลอตเตอรี่จ้าบ่มักซื้อเลขปานใดดอก
ความจำเราวิ่งมาดู
ทั้งหมดเกือบ 1,000 โล
เออ
แม่นบ่
เออแม่นแม่นแม่น
เกือบ1,000 โลจ้ากำลังสิไปส่งกัน ส่งมันแก้ว เบอร์เล็กเบอร์ใหญ่เบอร์
กลาง
ทุกอย่างกลาง เกือบ1,000 โล ขาดอยู่นิดนึง
ขาดอยู่10 ขีด
เออ เอาไทยเห็นหน้าน้อยนึง เออเก็บเอาของก่อนท่านผู้ชมไปส่งกับแม่ปอปาไปส่งมันเกี่ยวน้ำกันจ้า ไป ไปเลยมาที่นี่ ติดกล้อง
ไปส่งบ่ไกลดอกท่านผู้ชม ไปบ่ไกล สิพาไปเที่ยวบึงพะไลนำ พาหลานไปนำพร้อม พาลูกพาหลานไปพร้อม ลูกหลาน วันหยุดเพิ่นพร้อม เพิ่นก็เลยอยากไปนำ เพิ่นบอกขอไปนำแหน่ อยากไปเที่ยว ไปก็ไป พาไปดึงบึงพะไล รถก็เขย่าเขย่า โอ้ย รถเพิ่น บ่ไกลกัน บ่ไกลกันมากหรอกท่านผู้ชม ประมาณ 10 โล เพราะว่าบึงพะไลเพิ่นอยากไปเที่ยว มุ่งหน้าไปบึงพะไล ออกจากบ้านเหลื่อมแล้วจ้า ออกจากบ้านเหลื่อมเข้าบึงพะไล อยู่บ้านโนนสะอาด แต่สิพาไปเที่ยวบึงพะไลนำ ไปเที่ยวคร่าวๆ ไปส่งของแล้วเรียบร้อย สิพาลูกหลานไป วันเกิดของเพิ่น เพิ่นได้บอกว่าอยากพาผมไปเที่ยวแหน่ อยากพาไปกินหมูกระทะแหน่ เพิ่นว่า ลูกสาวของแม่ปอปาเพิ่นก็เลยจัดให้ ให้ลูกเพิ่นไปเที่ยว ก็เลยพาไปนำกัน พู้นน่ะ เพิ่นอยู่ข้างหลังพู้นน่ะ สองคน หลานของแม่ปอปาคนเดียวเอง คนที่หนึ่ง คนที่สองอยู่กรุงเทพฯ พู้นล่ะไป ได้พาเพิ่นไปเที่ยวไปลงของแล้วก็พาเพิ่นไปเที่ยว นี่ลงเรียบร้อยแล้วจ้าท่านผู้ชม เอาลงไว้บ้านเพิ่น
เรียบร้อย
เอาเป็นไส้เป็นไส้ไว้ ไส้ใหญ่ข้างใน ไส้น้อยตัวกลาง อยู่ตรงกลางเพิ่น
เรียบร้อย เพิ่นน่ะ เอามาส่งไว้ก่อน
ว่าขี้ดื้อใหญ่เอ้ย ขี้ดื้อใหญ่คัก
เด็กน้อย
นี่ล่ะท่านผู้ชม
ไม่ได้ปูเดี๋ยว
บัดนี้ก็ เพิ่นก็ไปส่งโคราช อีกเทื่อหนึ่ง เพราะว่าเราคัดเป็นไซส์ๆให้เพิ่นไป ไซส์น้อยไซส์ใหญ่ขายได้เบิดท่านผู้ชมเป็นแผลเป็นเผลอเพิ่นก็เอาเบิดนั่นแหละจิกๆจ้อยๆเบิดละอ้าวเบิดแล้วล่ะล็อตนี้เบิดแล้วล่ะ กู้เบิดแล้วเหลือแต่มันสำปะหลังของเราประมาณจักไร่ถึง2ไร่เนี่ยเน่าเบิดแล้วมันปังเนี่ยเพราะฝนก็ตกอยู่บ่เซา เรื่องของเรื่อง ตกคักไปไปไปเที่ยวกัน นี่บึงพะไลท่านผู้ชมบึงพะไล ประมาณ60ถึง100ไร่ บึงพะไลเนี่ยแล้วเพิ่นก็เฮ็ดหม้องอันศาลากลางน้ำย่างเข้าไปชาวบ้านเพิ่นเฮ็ดซอยรู้บ่ว่า อันถามชาวบ้านเพิ่นบอกว่า ช่วงเพิ่นจกอยู่นั่นก็ได้มาเห็นอยู่ดอกเพิ่นจกอะความลึกก็ประมาณเป็น10เมตรพู้นล่ะ ท่านผู้ชม ก็เลยถามเพิ่นน่ะเคยมาเที่ยวแล้วนี่สะพานเข้าไปหมู่บ้านเพิ่นเฮ็ดซอยกันเนาะ รู้บ่ว่าเพิ่นบอกว่าจั่งใด เพิ่นบอกว่า อันพอเฮ็ดสะพานแล้วน้ำมารวดเต็มปึ๊บเลยเฮ็ดสะพานแล้ว เหมือนกับว่า เพิ่นนั่นบ่น่าเชื่อเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะน้ำได้มากะทัน
บัดที่นี่ติดจักโตตัง
15 ตัว
15 โตบ่าย3 โมงสิฟ้าวไปกินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆกันก่อน นี่ก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆ
เป็นก๋วยเตี๋ยวปั้นไปแล้ว ไม่ต้องกินหรอกปั้นไปแล้วก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆอยู่ข้างบึงไพรบึงน้อยนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ยังไม่ได้กินเลย
ยังมันได้กินอยู่อะไร
ไม่ได้กินเลย
แม่บ่ล่ะมือก็มาเต็มร้านเนี่ยผมพ่อนั่งมองนั่ง
โปรโมท นับให้เพื่อนได้ลูก มา นับเอา ปรุงก่อนมานี่
ต้องทำแบบนี้เราคือทำแบบนี้ อาหารของคนบ่อ้วนนะเป็น ยังพี่อะตอมจะเล่นอยู่ พี่อะตอมจะเล่นอยู่ยัง
ปกติกินแต่เส้นหมี่เนี่ย
พี่อะตอมเพิ่งไป แล้วหนูไม่ไปเหรอ
วันนี้ไม่ปกติ
ไม่เจอหนูเลยใช่ไหม
พ่อบ่น่า พ่อ
เอ้ยอยากเห็นนิทานกล่องอีหลีเด้ ตัวละครใส่บ่หลาย ลงสุดแสบ กินเผ็ดตอนแล้ว ก็ เป็นประมง
เริ่มถ่ายขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตถ่ายภาพสวยๆนะคะ ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตค่ะ ถ่ายภาพสวยๆ ขอสถานที่ถ่ายภาพสวยๆนะคะ อยู่ที่สะพานหลวงพ่อปู่สม บาดนี้เขาตั้งอันนี้ไว้นี่
ฮะ
เขาจ้างกระเป๋าไว้นี่เขาก็ย่างไป
ตั้งไว้ก่อน
ตั้งไว้ไกลบอกเขาจะไปข้างในเลยไหมวะเผื่อคนเห็น
เนี่ยตรงนี้ก็ได้หนูเลยแค่ไปนี่
นี่ เออจะถอดไว้นี่เดี๋ยวตั้งไว้ดีเลย
ท่านผู้ชมจ้าติดตามคลิปต่อไปว่าแม่ปอปาเฮ็ดหยังกัน เดี๋ยวจั่งค่อยเบิ่งกันเด้อจ้าเด้อว่าคลิปต่อไปเฮ็ดหยังกันจ้า